ลักชูฮอ ลักฮอ
เอาตายละลืมหมดเลยค่ะ
ลักฮอค่ะแอฟ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาร่วมงานเปิดนะคะ The Lux Hall ค่ะ ที่สยามพารากอนนะคะ ก็เป็นโซนเปิดใหม่ของสยามพารากอนค่ะ เป็นการรวมซูเปอร์แบรนด์ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนของแอฟวันนี้ก็เป็นตัวแทนของ Loro Piana ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์นะคะ ในช็อปที่เปิดใหม่ แล้วก็สำหรับ Loro Piana ยิ่งพิเศษสุดเลยค่ะ เพราะว่าเป็น flagship store แห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรอคอยค่ะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปช็อปที่อื่นแล้วก็ช็อปที่พารากอ
ที่ อ่าฮะ
feel ของแม่จะเป็นแบบ
นนี้ค่ะ
feel แบบ working woman ไหมครับแบบว่าเท่ๆอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะเป็น ใครๆก็จะรู้จัก Loro Piana ในนามของเป็น Quiet Luxury ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
มัน มันรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในที่เดียวมันสะดวกสบายขนาดไหนครับ
แบบมันเหมือนมันยกมาที่นี่แล้วมันสะดวกสบายกับคนช็อป
ใช่ค่ะ ก็รวมทุกแบรนด์ที่ทุกคนตามหาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้ทุกแบรนด์ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปช็อปต่างประเทศแล้วค่ะช็อปที่นี่ค่ะ
อ่า อ่า
อ่ะแสดงว่าถ้ามาที่นี่ก็มีคนช่วยถือถุงแล้วเนอะ มีคนช่วยถือถุงมีคนแบบว่าตามมาอะไรอย่างงี้ยังไงบ้าง
<laughs>
เขาก็พยายามเนาะ
อ่า
เนียนไหมเนียนไหมไม่มีพิรุษนะ
เอาละค่ะก็เกือบ
เออ
อ่ะเป็น
แล้วค่ะเกือบ
เอาเหรอ
อ่า
แต่
เนียน
ก่อนจะให้แม่ดิก่อนจะให้มีคนช่วยถือกระเป๋าให้แม่ฝากถึงนี้สำหรับนักช็อปอะไรอย่างงี้
อ่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะช่วงปลายปีนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเริ่มช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาที่โซนเปิดใหม่ที่นี่นะคะ The Lux Hall สยามพารากอนค่ะ รับรองค่ะว่าจะได้ช็อปแบบจุใจแน่นอนมีซูเปอร์แบรนด์ทุกแบรนด์ที่ทุกคนตามหาค่ะ
เอ๊ะแม่ยังเขินอยู่ไหม
อ่า แอปจ๋าอ่ะ หัวใจสีชมพูไหมคะ
อ้าว
อ้าวไม่มีเชื่อมโยงเลยเนาะ
ไม่เมื่อกี้บอกว่าแม่ยังเขินอยู่ไหมเพราะเห็นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แม่มาถ่ายรูปแม่บอกว่าวันนี้ขอเวลาทำใจนิดนึงมันเกิดอะไร
เออ
แอฟบอกเหรอ
ขึ้น
เออ
<laughs> เป็นไงไหม
ไม่มี
อ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไงแม่มันยังมีความ
สบายสบาย
อ่าที่จริง
นั้นแสดงว่าแม่พูดได้หมดใช่ไหมครับวันนี้
ค่ะค่ะพูดได้ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องความรักกันพี่ถามเลยสำหรับเรื่องความรักเป็นไงบ้างแอฟตอนนี้
<laughs>
ก็ happy ดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยกัน
อ่าฮะ อ่าเขามาพิชิตใจเราตอนไหนที่เรายอมเปิดใจคุยกับเขาด้วยอ่ะ
จริงๆก็คุยมาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะเริ่มจากเรื่องงานเรื่อง acting เรื่องอะไรมันซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆซึ่งมันก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่ง ก็ปีกว่าค่ะ
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้เราได้คุยเรื่องอื่นๆแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆมันก็เลย ก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม
ไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆก็ตอนนั้นใครป่วยส่ง <laughs> เออคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะอันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ ช่วงนั้นใครป่วยก็ส่งไปเยี่ยมจริงๆค่ะทุกคนค่ะ
อ่า
แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
เอ่อก็คงเป็นช่วง ช่วงประมาณช่วงงานศพอะค่ะ ที่รู้สึกจริงๆว่า เขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แอฟตั้งใจไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้ตัวนนกุลมาพูดก่อนถึงเรื่องความสัมพันธ์ครับ แล้วพี่แอฟถึงค่อยจะแบบว่าค่อยเปิดตัว
ทางนนท์เองก็เป็นคนที่ คือนนท์จะออกตัวเสมอว่า
ชัดเจน
เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็ เขาก็จะบอกออกตัวว่าเขาเป็นคนที่แบบเขามีความคิดเป็นแบบ
แล้วพี่แอฟตกใจในคำสัมภาษณ์เขาไหมครับเพราะว่ามันบางทีก็รู้สึกว่าชัดเจนชัดเจน
อืมมันดูแบบทุกคนวิวเลยอ่ะ
คือจริงๆก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่า เขาจะบอกนะว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่าคืบไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้พี่แอฟยังไงบ้างกับคำนี้
เดินหน้าเลย
ก็เชื่อว่าใครฟังก็คงยิ้มเหมือนแอฟ ค่ะ แล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
อืม
แอฟยังเป็นห่วงไหมเรื่องความห่างของวัยอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ก็จะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ได้ค่ะก็คิดค่ะแล้วก็ในประเด็นที่มีคนเป็นห่วงแอฟก็รับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงค่ะ
มันสบายใจขึ้นไหมครับพี่แอฟพอหลังจากเห็นว่าหลังจากที่นนกุลได้พูดปุ๊บว่าก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตามมาไปเจอกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็สบายใจค่ะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณความเป็นคน ชัดเจนของเขาค่ะที่เขายืนยันว่าเขาจะขอเป็นคนพูดเองพูดก่อนค่ะแล้วก็มันก็เป็นไปตามที่เราเคยคุยกันค่ะซึ่งแต่สำหรับแอฟอะในการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าปกตินนท์เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็
อืม
เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนว่าไงบ้างครับสำหรับแก๊งเพื่อนพวกเราหรือว่าก่อนหน้านี้เคยไปมีทานไปทานข้าวแล้วแต่แค่ไม่ได้ลงรูป
อืมแก๊งไหนคะ
ไม่งั้นเริ่มจากพี่หนุ่มกับชมพู่ก่อนเขาว่ายังไงบ้าง
อ่ะ เอออะไรครับ
อ๋อเขาก็เขาสำหรับเขาคืออะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
แสดงว่าสองคนนี้คือผู้คุมความลับของเรา
ก็ค่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ะแล้วแก๊งวันเกิดอะครับที่พี่ไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังมาเขา
แกงพี่ป๊อปแกงพี่แอ
แก๊งพี่แอนแก๊งพี่ป๊อป
อ๋อ
น
ค่ะค่ะก็รู้ค่ะทราบค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างครับพี่ทราบว่า
ก็แซวเรื่อยๆแซวเรื่อยๆก็จริงๆอะเพื่อนสนิทแอฟทั้งหมดอะค่ะทุกคนก็น่ารักมากๆเลยก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
แม่แต่ว่าแม่ happy มากถึงขั้นแบบว่ามีคนไปโฟกัสถึงเรื่องเสื้อที่มันเป็นเสื้อคู่
เสื้อยีน
เออเขาบอกว่า
บังเอิญค่ะบังเอิญค่ะไม่
เอาบังเอิญ
ไม่ได้เสื้อคู่
บังเอิญค่ะไม่ได้เสื้อคู่ไม่ได้นัดกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคราวที่แล้วมันเป็นเหมือนใส่ธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวปะ
ไม่ได้นัดไม่เคยนัดค่ะไม่เคยนัด
แต่ความโป๊แตกจะไปอยู่ที่พี่ดีเจเป้ ที่เราไปเม้นกันไปเม้นกันมา
อ๋อ
<chuckles>
คือด้วยความสนิทกันกับพี่เป้ค่ะก็ บางทีก็เล่นกันค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ที่แอฟสบายใจมากแค่ไหนกับทุกอย่างที่มันรู้สึกว่าเหมือนถ้าพูดตามตรงคือปลดล็อกหมดแล้ว
มันลงตัวแล้ว
ค่ะสบายใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆที่ผ่านมาเราก็คุยกันแล้วเราก็ทำกิจกรรมต่างๆคืออย่างที่แอฟบอกคือ ถ้าก่อนหน้านี้ใครจะเห็นจากการสัมภาษณ์คราวที่แล้วเนาะแอฟก็เคยพูดไปแล้วว่าอ้าวมีคนไปเห็นไปทานข้าวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็พูดตามตรงว่าก็
อืม
ที่นี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะแอฟก็พูดตามตรงว่าก็ไปก็คือเราแอฟทำอะไรก็บริสุทธิ์ใจอะค่ะเพราะว่าเราคุยกันเราศึกษากันมันเป็นช่วงที่แบบ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็จะมีกิจกรรมพวกเนี้ยค่ะทานข้าวเล่นกีฬาเราก็ไปตีแบด ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ความสนิทมันเพิ่มมากขึ้นไหมแอฟจากนับตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มคุยกันมาถึงตอนนี้แล้ว
แน่นอนค่ะก็ต้องมากขึ้นค่ะแล้วก็มันก็เนี่ยแหละค่ะมันก็ผ่านระยะเวลาผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อยๆ
แม่ ค่ะแม่ขออนุญาตถามตรงว่ามุมมองความรักของแม่ณวินาทีนี้เลยเนาะณตอนนี้เลยหลังจากมันเกิดเรื่องราวทุกอย่างเลยแม่ยังมองเหมือนเดิม แม่ยังรู้
เหมือนเดิมค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแอฟถึงบอกว่าแอฟเข้าใจทุกๆคนเลยถ้าทุกคนจะแบบเป็นห่วงนะคะเพราะว่า คนก็เห็นไทม์ไลน์เห็นเส้นทางชีวิตแอฟมาตลอดอะนะคะและแอฟก็พูดมาตลอดว่าแอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นกำลังใจให้เราในการที่เราแบบออกมาเจอโลกภายนอกไม่ว่าเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงคือสำหรับแอฟแอฟทั้งเป็นทั้งคนทำงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีหลายๆบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สำหรับแอฟอะนะมันไม่ได้ง่ายเลยแล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดความรักมันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราอันเนี้ยมันก็สำหรับแอฟมันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตอะค่ะ
อา
แสดง
แอฟคาด
แสดงว่า
ว่ามี
แอฟ
นะวันนี้ก็
การ
อาจะถามก่อน
แบบว่าเจอกันมากขึ้นทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมปกติโดยที่ไม่หวั่นแล้วใครจะจับตามองอะไรอย่างงี้
อา ใช่ค่ะก็รู้สึกสบายมากขึ้นค่ะคือก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องแบบ
มี
เราก็พยายามไปที่ที่แบบไม่ได้คนเยอะนักหรืออะไรแบบนั้นน่ะค่ะแต่ตอนหลังก็คือสบายมากคือไปมาหมดแล้วค่ะจะทานข้าวจะคอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตปีใหม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ
ก็ทำอะไรที่เราอยากทำ
ไลฟ์สไตล์นี่ไปด้วยกันได้ใช่ไหมแอฟ
ค่ะตอนนี้ก็เท่าที่อยู่มาก็ได้ค่ะผ่านอยู่ค่ะถ้าชอบดูละครเวทีชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็
อา อา แอฟคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
happy จริงๆแอฟว่าไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ แอฟก็เต็มที่กับมันน่ะค่ะ
ครับ
ความคาดหวังมันก็ตอบลำบากเนาะก็คือณปัจจุบันแอฟก็เต็มที่กับทุกๆเรื่องอะค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความรัก ความคาดหวังในความรักในการงานอะไรมันก็ทุกอย่างเมื่อเราทุ่มเทเต็มที่เราก็อยากให้มันออกมาดีอะค่ะแต่สุดท้ายปลายทางมันจะ เหมือนเรื่องงานเหมือนกันค่ะสุดท้ายจะได้รับผลตอบรับยังไงมันก็ถือว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแอฟก็ยอมรับมันค่ะ
อ่ะพี่แอฟไม่ขอถามนนท์บอกว่าตอนนี้คือพี่แอฟยังไม่มีสถานะใช่ไหมครับ นนท์บอกว่าถ้าสถานะเป็นแฟนปุ๊บก็คือจะสั้นมากแล้วจะข้ามขั้นไปถึงแต่งงานเลยตรงนี้พี่แอฟ ยังไงกับคำโพสต์คำนี้
อัน ใช่ อันนี้แหละที่ทุกคนกรี๊ดอยู่แต่งแน่นอน
ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน
ใช่เออ
ตอนดูเราก็
กรี๊ดแล้วในใจ
ก็บอกว่าการระยะการเป็นแฟนจะสั้นมากแล้วจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้มองยังไงบ้าง
คิดอะ
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์คือถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนมันคงเป็นจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆถึงได้มีสถานะความเป็นแฟน
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับแอฟก็คือ
แอปติดไหม
ติดจรวดมันก็น่ารักดีแต่ว่า
เออ เออ
ในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็คงจะต้องใช้เวลาคือหมายถึงว่าเวลานี่ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาวแต่ว่ามันหมายถึง จังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส แล้วก็ความพร้อมอะค่ะความรู้สึกของเราทั้งคู่ค่ะ
ถ้าเขาจะติดจรวดเราติดตรงนี้ไหมครับหรือไม่ติดเลย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คงเป็นช่วงของจังหวะเวลาแล้วก็ความพร้อมความรู้สึกที่มันใช่ของทั้งสองคน
แล้วพอวันนี้ทุกอย่างมันดูแบบ happy ending แหละแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบ
มันยังไม่ ending
วีดวาด
มันยังไม่อันนี้ยังต้องยังดูก่อน
เออทุกคนดูแบบยิ้มไปกับเรามีความสุขไปกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่รู้สึกว่า
ใจเย็น
support เราแล้วเชียร์เราแบบนี้
โอ้โฮแอฟจะบอกว่าแบบขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจค่ะตอนนี้เวลาไปไหนแล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ คือ
ยินดี
ยินดี
แอฟก็เขินนะบางทีคนบอกว่าแบบยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอฟคิดว่ามันคงมาจากการที่ คือเขาเห็นเรา happy เขาก็ happy
แม่เราถามถึงข้อความที่น้องส่งมาคิดถึงที่เป็นแบบหยอดกันไปหยอดกันมาอันนี้แม่คือ ที่น้องไปฮ่องกงแล้วไม่แบบมีส่งข้อความมาอย่างเงี้ยเราตั้งใจหยอดกันไปอย่างนี้เป็นปกติไหมครับหรือว่าเราก็เล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คือถ้าไม่ได้เจอกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากด้วยไม่ใช่แค่ทำงานเฉยๆบางทีก็
ต้อง
ได้เล่นกันแค่นี้แหละ
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายถามเลยแม่แม่ชอบลูกถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อ ชอบใส่สูทหรือว่าไม่ใส่สูท
หลังไมค์แหละ
นี่เคยเป็นผู้ชายอยู่เคียงข้างแอปมาก่อนเลยถามได้ ใช่ไงผู้ชายอยู่เคียงข้างแอป
ยังไงครับแม่
จริงๆยังไง สูทดำหรือไม่สูทดำ
ตายแล้วเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบมาก่อน
มงลงตรงนี้แล้วนี่แม่เออ
เอาแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
ไม่ถ้าทุกคนอะชอบไม่มีเสื้อ
แอป
ไอ้พวกเราจะไม่ผิด
ไม่มีเสื้อ
เลย
แอป
แต่แม่ไม่ห่วงใช่ปะ
อ่า
แม่ไม่ห่วง
อุ๊ยแอฟก็ไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาแล้วค่ะ
แอปขออีกนิดนึงขออนุญาตถามคือผ่านด่านปีใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ผ่านด่านมันจะหมายความว่ายังไงดีอะคือเอาเป็นว่าปีใหม่รับรู้ค่ะค่ะเพราะว่าสำหรับแอฟนะคะคือปีใหม่แล้วก็ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับแอฟค่ะแอฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนในครอบครัวรับรู้ค่ะ
ครับมีงานคู่ติดต่อมาบ้างไหมครับพี่แอฟ
เยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
อนาคตคงมีค่ะแต่ว่าณตอนนี้คือแค่งานเดี่ยวของแต่ละคนมันก็เต็มมากๆพอดีมันอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยแล้วก็ต่างคนต่างถ่ายละครคิวละครก็แน่นลาละครไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ก็ยังเยอะแล้ว ตอนนี้กำลังดูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ